สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็น้องบัวฟองจะไปใส่ค่าไฟที่ ในหมู่บ้านเข้ามานั่นนะคะ ก็จะมีที่เขาใส่ค่าไฟอะที่ในหมู่บ้านต่างๆที่ ไฟนี้เขาจะเรียกว่าไฟน้ำจู <laughs> นะคะ ก็จะแบบ หลายหมู่บ้านเลยนะคะ ที่ใช้ไฟนี้นะคะ คนอื่นเขาก็มาใส่กันหมดแล้วในหมู่บ้านก็ใส่กันหมดแล้วนะคะ แต่บ้านน้องยังไม่ได้ใส่กับบ้านพี่สาวนะคะ มันจะหมดวันนี้แล้ว เขาจะให้ไวของเราเหมือนแบบเนี้ย นี่นะคะ ก็แบบหมดเท่าไหร่แบบนี้เขาก็จะให้นะคะแบบ วันนี้เป็นวันที่10ส่วนเขาให้เราวันที่10นะคะเขาให้เวลาเรา10วันแบบนี้ เราก็ต้องไปใส่ <laughs> เราไปใส่สุดท้ายเลยวันสุดท้ายวันที่10เลยนะคะ ก็เราไปใส่ด้วยกันนะคะ ว่าบ้านน้องอาจ จะหมดเท่าไหร่ แล้วก็บ้านพี่สาวจะหมดบ้านพี่สาวนะคะ จะหมดเท่าไหร่นะคะ เรามาดูกันนะคะ แล้วก็ไฟตอนนี้ก็เริ่ม ไฟอันเนี้ยเขาจะเปลี่ยนแล้วเขาจะแบบจะมีไฟใหม่เข้ามานะคะเขาก็ตั้งเสาเข้ามาในหมู่บ้านต่างๆ แล้วตอนนี้นะคะ ไฟอันนี้ก็จะแบบ จะเปลี่ยนเจ้าของแล้วนะคะ แต่อันนี้ก็เขาจะ ต่อทำต่อหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ถ้าไม่ทำต่อก็จะเป็นไฟใหม่เข้ามา แล้วก็สายใหม่เข้ามาในเชียงตุงของเรานะคะ ตอนนี้ก็เราไปดูกันบ้านน้องจะหมดเท่าไหร่ แล้วก็ ส่วนที่บ้านใช้อะไรบ้างถึงหมดเท่านี้นะ เราจะมาบอกในคลิปนี้นะคะ จะได้ดูว่าเชียงตุงเขาใช้ยังไงแล้วราคาเงินเดือน ไฟฟ้าเท่าไหร่อะไรประมาณนี้เนาะโอเค มีส้มตำเงินไหนเนาะ โอเค เราจะถึงแล้ว เฮ้ย <laughs> ของตั้นเขาคือก็750 <laughs> 7050คือจะบอกว่า นี่จะเป็นของบ้านพี่สาวนะคะ เขาไม่มา แล้วจะหมดไป7,000 จาร์ด50 บาท <laughs> 50 จาร์ด <laughs> นั่นแหละค่ะ นี่คือจะเป็นบ้านของพี่สาวนะคะ ส่วนบ้านน้องก็ จะหมด 8,650 จาร์ดนะคะ ก็จะหมดเท่านี้นะคะ ที่บ้านก็ 8,600 ก็เท่ากับเงินไทยก็ประมาณ200กว่านะ200กว่านะคะ ก็จะแบบ นี่ก็จะเป็นทางเข้าในหมู่บ้านน้องเลยนะคะ ก็จะมาใส่ที่นี่คนในหมู่บ้านต่างๆเขาก็จะมาใส่ที่นี่นะคะ ถ้าไม่มาใส่วันนี้นะคะ เขาจะปรับ1วันก็1แห่งจัดนะคะ เขาจะปรับแบบนี้นะคะ วันนี้คนอื่นเขามาใส่อีกทางเขา <laughs> กลับตรงนี้ รอค่ะ
เดือนนี้บ้านน้องพองหมดไป 51 ยูนิตนะคะ ยูนิตก็คือหน่วยเหมือนทางไทยนะคะ ก็ 1 ยูนิตก็ประมาณ 150 จาร์ด150 จาร์ดก็เท่ากับเงินไทย ก็ประมาณ 3-4 บาทเนี่ยแหละ เท่ากับเมืองไทยไหมคะ ช่วงนี้เงินจะขึ้นเงินจะลงนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่า 3 หรือ 4 บาท
ที่บ้านน้องก็หมดไปเท่านี้ยังไม่ต่างจากที่บ้านพี่สาวข้างๆบ้านเลยนะคะ โอเค ได้เงินอ่านมาไป เราไปดูที่บ้านกันก่อน <laughs> สังเกตเพียจะอยากอะไรดี <laughs> ไม่ใช่มันเป็นสีขาวเหมือนกัน <laughs> ไปกระเต่าก่อนไปซื้ออันนี้สังเหรอ ถึงอัฟโล นะ โอเค เป็นเฮดอัฟโลนะของอัฟโลเนี่ย ของอัฟโล
เออมีอะไรหอตัวเก้าปาก
พอเลี้ยวแก เราจะมาซื้อของ
พริกมันนี่ไล่แกพริกมันจะแกเดี๋ยวแค่นั้นใจเนาะ
ซื้อของอัพโล
พอลงมาเราพอโลมีเนาะ ที่มาแค่ที่มาแค่มีเนี่ยนี่ใจตึก
ตอนนั้น
ไข่กันเนี่ย ที่มาแค่เมียเนาะ อืม
เราซื้อ จะไปทำไข่อัพโลนะ
อันนี้จะคือของอันนี้
อยากกิน
ใจ
ลงทุนไหม
เอานี่คือนะ
ลงทุนมาถึงนี่เลยนะคะ
กวางอย่างนี้เนาะ
นี่คือจะเป็นร้านใหญ่
อันนี้กวางอ่ะ
ที่สุดในกัดเต่านี่นะคะเขาขาย
เขาหัว
เอานี่ห่อไง
ทำมันนี้มาเวียน
ถือก็ เนาะ
ห้าปากกันห้าปากอ๋อพอเฮ้ยเนาะ พอเก้าปาก แต่เงินห้าปากกันเป็นกวาง
ไปค่ะ นี่คือ เขาก็ขายแบบนี้ตั้งนานนะร้านเก่าที่สุดในกระเต่าเลยนะคะร้านใหญ่ที่สุดด้วยนะคะมีอะไรหมดเลยนะคะอยากได้อะไรของใช้ส่วนตัวอะไรต่างๆนะคะก็มีหมดเลยนะคะตอนนี้ น้องก็จะกลับกระซ้อ <laughs> นี่ ส่งของก็จะมาส่งของที่นี่นะที่บ้านน้องอะ่ะถ้าเขาเอาอะไรก็จะมาส่งที่นี่ ตลอดเลยนะคะเป็นเพื่อนของแม่ เดินทางกลับ ที่นี่แหละเรามาทำบุญเมื่อวาน เดินทางแค่5 นาที แล้วก็กลับนะ <laughs> เราก็ไปใส่ค่าไฟกลับมาแล้วนะคะบ้านน้องก็8,600 650 จัดใช่ไหม นั่นแหละก็หมดไปเท่านั้นนะคะก็ประมาณ200กว่านะคะ ก็จะ ที่บ้านใช้อะไรทำไมถึงหมดเท่านั้นนะคะก็ถ้าเหมือนทางนี้เขาก็จะบอกว่าหมดเยอะอยู่เนาะ <laughs> ก็ถ้าหมดเยอะที่สุดก็คือประมาณ อัน 5-6 หมื่นแล้วก็แสน2 แสนอะไรประมาณเนี้ยแต่ในหมู่บ้านน้องหมูพองที่หมดเยอะที่สุดก็เป็นคนผลิตน้ำทำน้ำ นั่นแหละโรงงานน้ำนะคะจะมีในหมู่บ้านกวางนะคะน้ำที่กินนี่ก็คือเป็นในหมู่บ้านกวางเขาทำเลยนะคะ ก็เลย เขาจะหมดเยอะที่สุดคนที่บ้านนั้นนะคะส่วนน้อยที่สุดก็ 1,000 จาน เฮ้ย 1,000 จานนี่ไม่มีแล้ว 2-3,000 จานนะคะก็ประมาณนี้นะคะที่ใช้แค่ไฟอย่างเดียวไม่ใช้อะไรสักอย่างนี่คือหมดน้อยนิดนึงนะคะแต่บ้านน้องนี่จะใช้เนี่ย ที่ปั๊มน้ำนะคะ <laughs> ดูสิ เป็นฝุ่นอันนี้คือที่ปั๊มน้ำที่ใช้อาบน้ำทุกวันนะคะ ปั๊มขึ้นถังที่ห้องน้ำเลยนะคะส่วนนี้จะเป็นซื้อมานานแล้วตั้งแต่มีห้องน้ำใหม่แล้วก็ที่ซื้อมาก็คือไม่รู้ว่าของจีนหรือเปล่าไม่รู้ของไทยหรือเปล่าไม่รู้นี่อันนี้ไม่รู้นะคะก็จะซื้อมาใช้นะคะปั๊มน้ำขึ้นถังแล้วก็ ส่วนที่น้ำที่แบบ ประหยัดนิดนึงก็คืออิฐน้ำนี่นะคะน้องพองคือจะไม่ค่อยใช้ ที่บ้านนี้จะไม่ค่อยใช้น้ำในห้องน้ำเท่าไหร่จะอิดน้ำนี้ธรรมชาตินี้เลยนะคะเอาทรายนี่จะเป็นทรายนะคะทุกคน นี่จะเป็นทราย ที่แบบต้องแบบ ถลองน้ำอ่ะ นะคะ มันก็จะไปตกที่นี่ค่ะทุกคน ทางนี้นะคะ ดูสิ คือเมื่อก่อนนี่น้องบัวพองจะกินน้ำที่นี่เลยนะคะมันจะ แบบสะอาดนะทุกคน จะกินที่นี่เลย ตั้งแต่ไหนตอนไหนแล้วตอนนี้ยังกินกันอยู่เนาะ กินกันอยู่นะคะถ้าไม่เอาน้ำไม่มาก็จะกินน้ำนี้นะคะน้ำก็จะสะอาดนะ กินโซเลยว่ากินได้ <laughs> นะคะ ก็จะกินน้ำที่นี่เลยแล้วก็เนี่ยมันจะเป็นทรายแบบนี้เลยนะคะ ก็แบบนี้แล้วก็ตกทำไม เมื่อก่อนเขาก็จะมีคนทำแบบนี้นะ คนที่เขาทำเป็นนะคะตอนนี้ยัง คนที่น้องไป สืบสตานั่นน่ะคนนั้นเลยคนแก่คนนั้นเลยนะคะที่มาทำปั๊มน้ำเอ้ยอินน้ำนี่ให้อ่ะแต่ทางไทยเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ อันเนี้ยเราจะอินน้ำแบบนี้เลย คือประหยัดไงทุกคน <laughs> ไม่ค่อยใช้ก็เอาน้ำที่เนี่ยตกที่นี่แล้วก็เอาเข้าไปตักเข้าไปแล้วก็ไปเอาน้ำอุ่นที่ในห้องน้ำใช้นะคะส่วน ที่น้ำอุ่นของน้องบัวพองเขาจะเป็นแบบนี้นะทุกคนดูใกล้ๆสิ อันนี้จะเป็นน้ำอุ่นนะคะ ที่แบบอันนี้นี่คือไม่ใช้ไฟไม่เหมือนที่ไทยเนาะเขาจะมีแบบเป็นวัวอะไรนะ ดอกบัวเหรอ อ๋อผักบัว <laughs> นั่นแหละอันนั้น เราก็ไม่รู้ก็นั่นแหละผักบัวนั่นนะคะเขาจะใช้แล้วก็จะใช้ไฟเนาะแต่อันที่บ้านน้องนี่คือเป็นเหมือนแบบนี้เราปั๊มน้ำขึ้นถังน้ำที่ใช้อยู่ตอนนี้นะคะห้องน้ำจะมี2ชั้นแบบนี้เลยเพราะว่าที่บนบ้านก็จะ
อันนี้ก็จะเป็นถัง
ทางนี้เขาเนี่ยบ้านไม้นี่คือไม่มีห้องน้ำในตัวนะคะ จะเป็นทำ2ชั้นแบบนี้ที่บ้านน้องจะทำ2ชั้นนะคะ ส่วนอันเนี้ยไม่ใช้ไฟก็ตากแดดแบบนี้แหละ ถ้าแดดไม่ออกก็ไม่ร้อนนะคะ ทุกคนน้ำไม่ร้อนนะคะ นี่ก็จะเป็น ของจีนนะคะ ใช้มาตั้งนานแล้วนะคะ ก็มันจะมีพังหลอดเนี้ยมันจะพังนิดหน่อยนิดนึงอะไรต่างๆนะคะ ก็ซื้อมาเปลี่ยนนะคะ ส่วนถ้าแดดไม่ร้อนก็คือลำบากนะทุกคน <laughs> ถ้าแดดร้อนยังดีนะ ช่วงหนาวๆนี่คือตอนกลางวันมันร้อนอ่ะ มันก็เลย ทำให้ได้อาบน้ำอุ่นกันนะคะ ถ้าตอนช่วงฝนตกแบบนี้นี่คือ หนาวค่ะ ต้องตั้งน้ำอุ่นอาบอย่างเดียวนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ ตอนช่วงร้อนๆก็ น้ำเย็นนี่เลย <laughs> นะคะ ก็ที่บ้านก็ใช้ปลั๊ก เครื่องปั๊มน้ำขึ้นถังอันนี้นะคะ แล้วตู้เย็น แล้วก็อันที่ใช้ ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ใช้ไฟนี้นะคะ แล้วก็ชาร์จอะไรต่างๆเองนะคะ ก็หมดไปเกือบ200กว่าแหละ 8,000 จาร์จก็200กว่าแหละนะคะ ยังหมดเท่านี้นะคะ ส่วนอันน้ำที่เขา ไฟฟ้านี่นะคะ ก็จะเป็นแบบ เขาใช้เครื่องที่เหมือนจาก เอ้ยเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ เป็นน้ำอยู่แบบเขาขังน้ำไว้แล้วก็ใช้ เครื่องปั่นอะไรต่างๆนะคะ เขาใช้แบบนั้นเอง นี่คือส้มตำปลาร้า ตอนนี้เป็น กลางวันก็มันจะร้อนมากเลย อร่อยไหม <laughs>
มันส้มพองกับเจียมไม่เนาะมันก็สุก
มันจะแบบ สุกแล้ว จะหวานนิดนึง
ข้าวเหนียวมันกับเนี่ย
เอาข้าวเหนียวมา
เออมาหลายเลยนะ
เราไข่พะโล้เรานะ แต่ไข่ยังไม่สุกอ่ะ คือ อยากกินไข่พะโล้ เลยไปซื้อที่ร้านลงทุนไปซื้อที่ร้านกระเต่าเลยนะคะ ยังไม่สุกนะคะ ยังต้มไว้อยู่ เป็นห้องต้มมาเป็นห้องอุบ <laughs> ข้าวติดมือ อร่อยมาก คือคุณแม่ไม่ชอบกิน ส่วนมากก็ เขาจะไม่ชอบกินนะที่บ้านอะ <laughs> ปลาร้า แต่น้องชอบ
เท่านั้น ยังกินยังแค่
แซ่บๆ คือพริกที่บ้านน้องอะ ตอนใส่นี่ ชิมแล้วมันจะไม่เผ็ดนะทุกคน ถ้ากินไปกินไปนี่อ๋อน้ำตาไหลอะ
กลางวัน ออกมา คือจะบอกว่า สีไข่พะโล้ของคนอื่นนี่คือจะเป็นสีดำ มันจะออกแบบ น่ากินอะแต่ของเราเป็นสีขาวไม่รู้ใส่อะ เพราะอะไรอะ ก็น่าจะเกี่ยวกับเขาใส่อ้อยที่ถ้างานแต่งแบบนี้เขาจะใส่อ้อยอะ แต่อันเนี้ยไม่ได้ใส่นะคะ แต่เราจะกินแล้วเพราะว่าเราทนไม่ไหว คุณย่าข้างๆ
ยังใช้น้ำไหม มันจึงใช้อ่ะ
เขาเอาไก่กินด้วยกันเขาตั้งไว้ในแทงมันติ มันน่าจะเปลี่ยนสีอยู่นะคะ แต่เราทนไม่ไหวเรากินก่อน
ไอ้จ้ามาที่กินก่อนมาที่กินไข่เอาหรอ
โอเค มันร้อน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  ไปไปกัน มา มา
จะพอกินอ่ะ
กินเองก็ได้
เลยไม่หมอนชิมกัน ไม่หมอน
ไม่หมันมาแต่รู้กันเนี่ย
มันมาถึงเดี๋ยวนี้มา
เราจะลองชิมให้ดูนะ อร่อยเหมือนที่เขาทำเลยแต่ว่า สีมัน น่าจะเกี่ยวกับที่ไม่ใส่อ้อยนะ เรากินก่อนคุณย่า
อยากเข้าหน่อยวันนี้ก็กินเที่ย
อย่าเอามาบันข้าวที่พอเข้าอัน
เพราะว่าเราชิมให้ดูไงว่ามันรสชาติโอเคอะไรเงี้ย
กินไปละ
ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ให้น้องบัวพองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ